จุดเริ่มต้นของการทำงานแท่นขุดเจาะน้ำมัน กับตำแหน่งที่เรียกว่าช่างสี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าช่างสี ลักษณะหน้างานแล้วก็การทำงานเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วตอนสุดท้ายจะมาดูกันว่าการทำงานของช่างสี จะทำงานกี่วันพักกี่วัน แล้วก็ได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ ช่างสีหรือว่าตำแหน่ง painter ก็ทำหน้าที่ตามชื่อเลยครับ ช่างสีมีหน้าที่หลักๆก็คือทาสี ก่อนที่เราจะทาสีเราก็มีความจำเป็นที่จะต้อง กำจัดสนิมก่อน เพราะแท่นขุดเจาะน้ำมันทำงานอยู่บนกลางทะเล มันก็จะทำให้เกิดสนิมเกาะบนเหล็กได้ง่าย ก่อนที่เราจะเริ่มทาสีเราจำเป็นจะต้องยิงสนิมออก หรือกำจัดสนิมออกไปจากเหล็กก่อน โดยจะมีอุปกรณ์หลักๆที่เราใช้ยิงอยู่ 2 ชนิด ก็คือ Needle Gun กับ Buffing เป็นตัว เพื่อให้สนิมออก ตัว Needle Gun เป็นลักษณะคล้ายๆปืน เขาเรียกว่าปืนยิงสนิม ก็จะเอาไว้กำจัดสนิม ก่อนที่เราจะเริ่มทาสี สีที่เราใช้ทาบนแท่นขุดเจาะน้ำมันก็จะ มีอยู่ หลักๆก็คือสีกันสนิม กับสีตัวจริง เพื่อป้องกันไม่ให้แท่น เกิดสนิม แล้วก็เกิดความผุกร่อน การทำงานของแท่นขุดเจาะน้ำมันก็จะมีช่างสี ทำสี บริเวณตัวแท่น เวียนกันไป ตรงไหนที่มีสนิมช่างสีก็จะเข้าไปทำการ ยิงสนิมและก็ทาสี ส่วนการทำงาน ของช่างสีก็จะทำงานเป็นกะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กะกลางวัน เพราะจะต้องทาสี ในพื้นที่ที่เราจะมองเห็นได้ง่าย ถ้าอยู่กลางคืนมันก็จะยากต่อการมองเห็น รอบการทำงานของช่างสีก็จะทำ 28 วัน แล้วก็พัก 14 วัน ก็คือทำงาน 4 อาทิตย์ แล้วก็พัก 2 อาทิตย์ รายได้ของช่างสีหรือเงินเดือนของช่างสีก็จะอยู่ตกอยู่ที่ประมาณ 20,000 จนถึง 25,000 นะครับ โดยประมาณ แล้วแต่บริษัท เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตำแหน่งเริ่มต้นของน้องๆที่มาเริ่มทำงานบนแท่นขุดเจาะน้ำมัน มาเริ่มต้นที่ตำแหน่งช่างสี ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากให้ผมเล่าตำแหน่ง อื่นๆ หรือว่าอยากให้ ไป เจาะจงตำแหน่ง ไหนก่อนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ช่อง Go Deep ขอบคุณครับ